สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มีทิปเทคนิคนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาแนะนำนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มพื้นที่ของไดร์ C นะครับซึ่งเป็นไดร์ที่เก็บระบบปฏิบัติการนะครับหลายๆโปรแกรมก็จะใช้ในการสำรองข้อมูลในไดร์นี้นะครับถ้าไดร์เราเต็มเราก็จะใช้งานไม่ได้นะครับเช่นโปรแกรม Rip นะครับสั่งปริ้นแล้วก็จะปริ้นไม่ได้นะครับเนื่องจากไดร์เต็มนั่นเองนะครับหรือเล่นเกมแล้วก็ลงเกมไม่ได้นะครับก็คือไดร์ C เต็มนั่นเองนะครับ นะอันนี้ผมมีรูปไดร์ไดร์มานะครับก็คือไดร์เต็มก็จะขึ้นแดงๆอย่างนี้นะครับก็คือพื้นที่ในการจัดเก็บของ ไดร์นั้นๆนะครับจะเต็มนะครับ อันนี้คือคือไดร์ C ก็คือเป็นที่อยู่ของระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับในตัวอย่างนี้ก็คือจะมีสองไดร์นะครับเวลาเราลง Windows ใหม่นะครับส่วนมากแล้วข้อมูลในไดร์ C ก็จะถูกล้างออกไปนะครับหรือ Format ก็จะถูกล้างออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บงานอาจจะเก็บไว้ไดร์ D ก็ได้นะครับ ใน คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการเพิ่มนะครับพื้นที่ตรงนี้กันนะครับ ถ้าอย่างในคอมของผมก็ จะเหลือเยอะอยู่ประมาณนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นนะครับใน ในไดร์ C ของเราออกไปนะครับเช่นเราอาจจะโหลดรูปมาลักษณะแบบนี้นะครับก็กด delete นะครับออกไปลบออกไปนะครับกด delete นะครับเมื่อ delete เสร็จก็ไปลบคลิกขวาที่ถังขยะนะครับแล้วก็กดลบออกไปนะครับ เราก็จะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับอะไรที่ไม่ต้องการก็ลบออกไปเลยนะครับวิธีง่ายๆนะครับ อันต่อมาก็คือลบขยะนะครับ เวลาเราสั่งพิมพ์หรือปลดโปรแกรมมาเนี่ยมันจะมีข้อมูลขยะนะครับเก็บไว้ที่ temp นะครับแล้วพิมพ์เปอร์เซ็นต์นะครับตามด้วยคำว่า temp นะครับแล้วก็กดเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง อ่าผมลืมเปลี่ยนนะครับ นะมันก็จะมีขยะนะครับใน temp ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ ถ้าคนไม่เคยลบเลยก็อาจจะเป็น เป็นจิกครับขนาดเป็นจิกเลยนะครับ กดอันบนทีหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับแล้วกด shift ไว้นะครับค้างไว้แล้วกดเลื่อนลงมาแล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับก็กด delete ถ้าอย่างนี้ก็คือลบไม่ได้ก็คือ temp ที่เรากำลังใช้อยู่นะครับก็กด skip คลิกตรงนี้นะครับแล้วกด skip all นะครับ เนี่ยก็จะลบไปเยอะมากเลยนะครับ จากนั้นเราก็กดคลิกขวาที่ตัวนี้นะครับก็ลบเหมือนเดิมนะครับปุ๊บ อีกอันหนึ่งก็คือลบโปรแกรมที่เราไม่ต้องการนะครับออกก็เข้าที่ Control Panel นะครับถ้าเราเครื่องผมก็คือเอา Control Panel มาไว้ตรงนี้แล้วก็เข้าได้เลยนะครับแต่ถ้าถ้าลูกค้าไม่มีก็เข้าที่ My Com ตรงนี้ก็ได้แล้วคลิกข้างบนนะครับเข้าที่ Control Panel นะครับ เข้าตัวนี้นะครับอ่าดูโปรแกรมที่เราไม่รู้จักนะครับ แล้วเราก็ลบออกไปได้นะครับ อ่าก็ดูว่าเราต้องการลบอันไหนอย่างผมไม่ต้องการโปรแกรมนี้ผมก็ดับเบิลคลิกไปนะครับแล้วก็กด yes อ่า yes all ก็คือลบทั้งหมดนะครับ บางครั้งเราลงโปรแกรมหนึ่งนะครับ อาจจะมีโปรแกรมอีกโปรแกรมพ่วงมาด้วยนะครับเราก็ลบออกไปนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เรานะครับ เราก็ดูว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ลบออกไปได้นะครับ ก็จะเพิ่มพื้นที่ให้ ฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ดูนะครับจะไปลบ ระบบปฏิบัติการหรือ driver ของเครื่องนั่นเองนะครับ อย่างของผมใช้โน้ตบุ๊กของ ASUS ก็เนี่ยก็จะมีอันนี้ครับที่เราลบไม่ได้ก็คือเป็น driver ของตัวโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ อย่างอื่นเราก็ลบได้อย่างในนี้ก็คือ driver ของการ์ดจอนั่นเองนะครับ มีโปรแกรม Leap นะครับ โปรแกรมอื่นๆนะครับแล้วก็ดูว่าอีไหนถ้าเราไม่ใช้อย่างอันนี้ครับ Samsung อันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วก็ลบออกได้นะครับ อ่าก็เป็นการเพิ่มนะครับได้ได้ดีนั่นเองนะครับ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็ ปกติแล้วคอมถ้าเราแบ่งไดร์มานะครับ ก็คือจะเป็นไดร์ระบบปฏิบัติการที่ผมบอกก็คือไดร์ C นะครับ กับอีกไดร์หนึ่งที่ไปเก็บข้อมูลนะครับ เนื่องจาก Windows เสียไปติดไวรัสอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้อง format หรือลง Windows ใหม่ ข้อมูลในไดร์ C ก็จะหายไปนะครับ หรือข้อมูลที่อยู่หน้าจอตรงนี้หายไปหมดเลยนะครับ ส่วนมากแล้ว ช่างคอมหรือร้านที่เราลงให้เขาก็จะทำมาเป็นสองไดร์นั่นเองนะครับ ถ้า สมมุติว่าไดร์ C เราเต็มแล้วพื้นที่ไดร์ D เยอะนะครับ เราอาจจะแบ่งตัวไดร์ D เนี่ยมาเพิ่มให้ไดร์ C ได้นะครับ แต่ว่าในการแบ่งเราต้องเป็นระดับขั้นตอนนะครับ ก็คือถ้าจะเพิ่มให้ไดร์ C นะครับ ต้องเอาเนื้อที่จากไดร์ D มาก่อนนะครับ เพื่อจะมาเพิ่มให้ไดร์ C นะจะเอาจากไดร์ E ไม่ได้นะครับไดร์ E จะเพิ่มได้ก็คือไดร์ D นั่นเอง ก็คือต้องเป็นตามลำดับเรียงแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าอันนี้เราคุยกันในถึงในเรื่องของเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวกันนะครับ ก็คือ ฮาร์ดดิสก์ลูกเดียวกันแล้วเราแบ่งเป็นสองไดร์นั่นเอง แต่อย่างของผมเนี่ย มันจะแบ่งไม่ได้ แบ่งไดร์ D ให้มาไดร์ C ไม่ได้เพราะว่าผมใช้ฮาร์ดดิสก์สามลูกนะครับ อ่าครับ ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์สามลูกนะครับ ก็นะครับพอดีมีลูกค้ามาพอดี อ่า มาต่อกันเลยนะครับ ก็คือ เราก็ต้องวิธีการเพิ่มก็คือคลิกไปที่นะครับ My Computer ตรงนี้นะครับ ทีหนึ่งนะครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเข้าตัวนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็มาเข้าที่ ดิสตัวนี้นะครับ มาจะเป็นไดร์แบบนี้ใช่ไหมครับ กดขยายก็ได้นะครับ เราก็ต้องแบ่งไดร์ ที่เรา มีอยู่ก่อนนะครับ อย่างผมจะแบ่งไดร์ C ตัวนี้นะครับ ออกมานิดนึง เดี๋ยวผมจะลองแบ่งแบ่งไดร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คลิกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ เพื่อจะแบ่งไดร์ที่เรามีอยู่นะครับ อ่าแล้วรอสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าพื้นที่ว่างมีเท่าไหร่นะครับ มีประมาณสามร้อยจิกนะครับ อ่าผมจะแบ่งออกมาร้อยหนึ่ง แล้วกดนะครับ สมมติว่าอันเมื่อกี้เป็นได D นะครับ อ่ามันก็จะมีพื้นที่ allocate ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวพื้นที่แบบนี้เราก็จะสามารถนำไปเพิ่มอีกไดหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา สมมุติว่าไดได E เรามีพื้นที่เยอะในพื้นที่ลูกเดียวกันนะครับ เราก็ต้องมาแบ่งเพื่อทำแบ่งได E มาก่อนทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้อมูลไดได D ไปไว้ได C เพื่อจะให้พื้นที่ของได D ว่างนะครับ แล้วเราก็ถึงจะตัดออกมาให้ใช้เพื่อกับได C นั่นเองนะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็คือมันสามารถสามารถเพิ่มพื้นที่ข้ามข้ามไดได้นะครับ ก็คือระหว่าง C กับ E เนี่ยไม่สามารถเพิ่มด้วยกันได้นะครับ ต้องเป็นอันนี้กับอันนี้นะครับ ก็คือ D กับ E เพิ่มด้วยกันได้นะครับ D กับ C เพิ่มด้วยกันได้นะครับ ก็คือเราสามารถย้ายข้อมูลได D ไปได E ได้นะครับ หรือสร้างไดขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อจะทำให้ไดตัวนี้เป็น unallocate ตัวตัวนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราจะทำไดใหม่เราก็กดนะครับตัวนี้เพื่อเพื่อสร้างไดใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ หรือถ้าต้องการจะเพิ่มไปตัวนี้เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ กด next นะครับอ่าอันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมดนะครับ กด next นะครับ กดปุ๊บอ่าพื้นที่ก็จะถูกเพิ่มเข้าไปในได C นั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็ไม่ไม่ยากนะครับนะทวนอีกครั้งนึงนะครับ ก็คือพื้นที่นะครับไดที่อยู่ติดกันนะครับ จะเพิ่มให้กันได้นะครับ เราก็ตัดออกมาแบบเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวผมทวนให้ทีหนึ่งก็คลิกขวา สมมุติเราจะเอาได D มาแล้วก็คลิกขวาแล้วกดตัวนี้นะครับอ่าแล้วรอแป๊บหนึ่งแต่ถ้าฮาร์ดดิสก์คนละลูกจะเพิ่มให้กันไม่ได้นะครับ ต้องใช้ระบบ RAID ซึ่งจะยุ่งยากนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือพื้นที่ที่เราจะสามารถเอาออกมาได้นะครับ เราจะออกเท่าไหร่ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตัวนี้มันก็จะแบ่งพื้นที่ allocate มาให้เราเพิ่มได C ได้จากได D นั่นเองนะครับอ่าก็มาแนะนำนะครับ วิธีการเพิ่มไดนะครับ หรือการลบขยะของเครื่องนะครับ ก็ติดขัดด้านใดก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ